สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้มีโอกาสมา ครับมาพี่ละครับบ้านเดียมเนาะครับเนาะครับมาขอเลขนำปู่ตาครับก็เคยมาขออ๋อนำเพิ่นตลอดล่ะครับ สำหรับเลขปู่ตาปะขะเอ่อปู่ตาเด้อครับเด้อศาลปู่ตาครับ อันนี้เป็นปู่ตาครับมาจากพุ่นละครับเพิ่นมา อยู่บ้านเหลี่ยมศาลประจำหลักบ้านเหลี่ยมนะครับเด้อครับ หลักบ้านหลักเมืองครับ ปู่ขอมก็ว่าได้เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขตัวเลขของเพิ่นครับเป็นเลขธูปครับก็ได้มาขอหลายงวดแล้วครับครับก็เข้าตลอดแล้วครับ ครับ งวดนี้ก็สิได้มาขอ พร นำปู่ตาปะขาวช่วงในระยะปีใหม่เนาะครับเนาะครับ ขอให้โชคให้หมานเด้อครับเด้อครับทุกผู้ทุกคน ขอเลขครับขอหวยครับ นำปู่ตาครับศาลปู่ตาเด้อครับเด้อครับนี่ก็ทางไปทะเลบัวแดงแล้วครับครับนี่ ครับนี่ก็เป็น ครับทางไปทะเลบัวแดงเนาะครับเนาะบ้านเดียมครับ ครับครับประมาณนี้เนาะครับเนาะครับเดี๋ยวขอไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นครับ ครับก็ได้มากับเจลำไยแหละครับครับได้มากับเจลำไยเนาะครับเนาะทางช่องเจลำไยเด้อครับเด้อครับ อันนี้ช่องเสียงยาพาเลาะครับเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขปู่ตาครับ ครับนี่ก็ศาลปู่ตาเนาะครับเนาะประดับประดา งามๆครับสำหรับศาลปู่ตาเด้อครับเด้อครับ ที่บ้านเดียมเคารพนับถือแหละครับเป็นศาลหมู่บ้านครับศาลประจำหมู่บ้านเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดมาขอก็ได้โชคได้ลาภ ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ครับ เป็นศาลที่เขาเจ้านับถือครับ สำหรับลูกหลานทางช่องเสียงยาก็นับถือปู่ตามาตลอดครับ ครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้ผิดได้พลาดสำหรับปู่ตาเนาะครับเนาะครับ ขอพรครับ ก็ได้สมหวังทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ครับตอนนี้กำลังขอนะครับเนาะทางช่องเจลำไยพารวยนะครับเด้อ ครับ เลขงามๆครับขอปู่ตาครับ ให้โชคให้หมาน ครับให้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะช่วงระยะปีใหม่ครับ ครับมางามๆนำกันเด้อครับเด้อครับมาเบิ่งตัวเลขครับ เลขธูปเนาะครับเนาะครับ ก็ได้นำเพิ่นมาหลายงวดแล้วครับ ครับสำหรับเลข ปู่ ปู่ตาครับศาลปู่ตาครับ อยู่บ้านเดียมเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงามๆของปู่ตาเพิ่นให้มา เป็น ชุดใส่ปีใหม่ล่ะครับงวดใส่ปีใหม่ครับ ทางช่องเจลำไยก็ เจลำไยพารวยเพิ่นก็ได้ขอล่ะครับ เป็นผู้ขอนะครับเนาะครับ เพิ่นก็มาแต่พุ่นละทงหนองหานพุ่นละครับเพิ่นได้เขา ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ หมู่บ้านเดียมเนาะครับเนาะครับ ครับขอโชคขอลาภนำกันเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะ ครับงามๆเนาะครับเนาะครับ ครับอันนี้ก็เป็นศาลปู่ตาเด้อครับเด้อครับ ศาลปู่ตาครับประจำ หลักบ้านหลักเมืองเลยครับ ครับ ตอนนี้กำลังตัวเลขมาเนาะปู่เนาะครับมาเรื่อยๆเป็นเลขสองเด้อปู่เด้อบาดนี้ ปู่ให้มาแล้วสอง ครับอันนี้ก็เป็นสำหรับปู่ ครับ ปู่ตาครับ ปู่ตา ครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ สำหรับเลขธูปเนาะครับเนาะครับขอนำปู่ตา
ครับสำหรับตัวเลขก็เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขปู่ตาปากขาวก็ลงมาเรื่อยๆแหละครับ ครับตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเบิ่งไปนำกันไปเรื่อยๆยาวๆครับ สำหรับเลขปู่ตาปากขาวเด้อครับ เลขธูปเนาะครับเนาะครับเลขธูปครับ ตอนนี้ก็เห็นสองมาแล้วนะครับ ครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เป็นบริวารของปู่ครับอันนี้ นี่เป็นบริวารของปู่ครับผู้ใดได้โชคได้ ลาภก็มาแก้บนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับปู่ตาเด้อครับเด้อครับ ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความสวยงามเนาะครับเนาะ สำหรับ ครับศาลปู่ตาครับ ประจำบ้านประจำเมืองครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับครับ สำหรับตัวเลขครับ งามๆเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้มาก็เข้าตรงๆแหละครับ ทางบ้านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเรื่อยๆอยู่ครับ มีได้โชคได้ลาภครับ เพิ่นได้มาขอพรก็ ไปแก้บนเพิ่นก็ซื้อช้างซื้อม้าครับ มาให้ ถวายปู่ล่ะครับ หมอลำกลอนแหน่ครับหมอลำซิ่งครับ
ครับขออนุญาตจากพี่น้องชาวบ้านเหยียบทุกทุกคนกันแล้วกันครับกับสวัสดีพ่อผู้ใหญ่
ประจำล่ะครับ ครับ สำหรับศาลปู่ตาเด้อครับเด้อครับ
และกับคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับผม
งวดนี้ขอนำปู่เด้อครับเด้อสาธุสาธุ
และก็สวัสดีทีมผู้ช่วยเฮ็ดงานกันครับทั่วบ้านทั่วท่านเมืองบ้านเหยียบเบ้า
ครับ เอา เงินใส่ปีใหม่ปู่ว่า
ช่วงนี้ครับผมทางยามิวสิกระบบเสียง
ครับ มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมพร้อมรับใช้การใช้งานบุญบ้านเฮาครับผมแล้วติดต่อดีเจบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าที่ติดต่อพ่อบ้านก็ได้ครับผม
สำหรับ ศาลปู่ตาเด้อครับเด้อ ครับสั่งส่องเสียงยาพาเลาะนะครับนำเสนอครับ
รับงานนะฮะครับผม
เสนอ
ยาลูกศิษย์ครับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
ครับ เจลำไย
เมื่อนี้ครับผมที่อนุญาตให้พวกเรา
พารวย เป็นผู้ขอนะครับเนาะ
ถึงระบบเสียงครับผมระบบเครื่องเสียง
ครับ งามๆครับ
ในมือนี้นะครับผมครับขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เบิ่งไปนำกันยาวๆไปเรื่อยๆครับ ความสวยงามครับ ศาลปู่ตาเลยครับเด้อครับ ผู้ใดผ่านมาเที่ยวทะเลบัวแดงก็ มาแวะ ครับกราบไหว้เพิ่นก็ได้ครับ ครับเบิ่งงามๆอาจสิบ่ชัดเด้อครับเด้อครับทางช่องเชียงยาก็สิได้ลงให้เบิ่งเป็น ตัวเลขล่ะครับ ครับเชียงยาก็ ก็คิดว่า มันสิเห็นชัดอยู่ครับแต่ว่าก็เบิ่งคักๆแล้วมัน เป็นตัวเลขบ่ชัดนะครับเนาะครับ แต่ว่าในธูปชัดอยู่ครับ ครับทางช่องเชียงยาก็สิได้ ลงให้เบิ่งแหละครับเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เบิ่งกันไปครับ ครับอันนี้ครับ ก็มี เลขก็มี สองห้าหกล่ะครับ ครับเลข สองห้าหกครับ เลขสามตัวครับตัดเลนเอาเด้อครับเด้อครับตัดเลนเอา หกประตูครับ ก็สิเห็นชัดนิดหน่อยนะครับเนาะครับ สองห้าหกครับ ครับถ่ายถ่ายก็บ่ชัดปานใดครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับ ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับไปนำกันเนาะครับเนาะครับ นี่เป็นปู่ตาเด้อครับเด้อ ครับ ปู่ตาครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะครับเพราะว่า ครับ กล้องก็จักเป็นจั่งใดก็โลดครับ ครับข้างๆเพิ่นก็
บ่ได้ฟังเสียงเว้าใส่
มีวงดนตรีเนาะครับเนาะมันก็รบกวนแหน่จักหน่อยครับ
เสียง
เสียงทดสอบ
บ่เว้าแล้วข้อยก็เว้าใส่
ครับ เขาเจ้าถูกหวยรวยเบอร์ล่ะครับเขาเจ้ามาแก้บนเขาเจ้าได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
สองห้า
ครับ
สองห้าหกจ้ะ
ครับก็สิเห็นนำกันอยู่ครับ
เราก็ไปเปิดหัวข้ออยู่ทะเลบัวแดงก็ได้
สองห้าหกครับ ครับสำหรับเลขปู่ตาเด้อครับเด้อเป็นเลขธูปครับ
เปิดแล้วก็มาต่อ
จับเหรียญแล้วครับ ครับ ครับเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเนาะครับ
เห็นเลขแล้ว
ครับ
พ่อจะ
เป็นเพียงตัวเลขแหละครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ
ครับสำหรับตัวเลขก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นสอง ห้าหกครับ
หนึ่งสองสามสี่
สำหรับ ปู่ตาปะขาวให้มาโผดมาผายครับเป็นสองห้าหกนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ปู่ตาครับ ปู่ตาเนาะครับเนาะครับศาลปู่ตาครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเช็ค
ครับเพิ่นให้มาแล้วครับ ครับ
เช็คเช็คเช็ค
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ
เช็ค
ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับลาปู่ตาผาขาวพร้อมเด้อครับเด้อครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ